อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงกันที่เพชรบูรณ์แล้วนะครับ อาร์ตี้บอกแมวดิ คุยกับแมว อืม ทำไม
ตัวเล็ก
เราแวะกินข้าวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเขาค้อแล้วนะครับ
พูดว่ากินข้าวอะไรพอ
ครับ กับข้าวผมเป็นไข่เป็นข้าวผัดไข่ครับ
กับอะไร
กับไข่เจียว
อืม
โอ้ย
ของแม่ยังไม่มา
อันนี้ อันนี้ที่กรุงเทพไม่มีนะครับ เราเลยมาหากินกันที่เพชรบูรณ์
<laughs>
เป็นข้าวผัดไข่แล้วก็ไข่เจียวนะครับ
ลองเลยครับลองชิมสิครับ
แต่อยากรู้ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนอ่ะกินคำแรกให้ดูหน่อยครับ
ชิมเลยครับ
ว่ามันอร่อยขนาดไหน
ให้กี่ดาว
โอ้โห
ร้อนไหมครับ
มันร้อนใช่ไหม
เออ
โอเค
ร้อนร้อนร้อน
ร้อน
อาใจเย็นใจเย็นใจเย็นร้อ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 น เป่าก่อนครับเป่าก่อนครับเขาเพิ่งผัดมาลูกอร่อยไหมครับห้า
ห้าดาวโอเคกินได้เลยครับ
ติดดาวเลย
สิบดาวเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ อันนี้เป็นกับข้าวนะครับ ร้านขนมจีนคุณตา แต่เราไม่ได้กินขนมจีนเนาะ
อุ้ย
เราอะ กินข้าวแทน เพราะเราไม่ค่อยถนัดขนมจีนนะ อันนี้เป็นหมูแดดเดียวของเขานะครับ
อย่างอะไรอย่างอร่อยเองก็
อันนี้เป็นกะเพราเนื้อนะครับ อันนี้เป็นต้มยำ ต้มยำอะไรแม่
ต้มยำทะเล
ต้มยำทะเล ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นถนนที่สามารถวิ่งไป ถึงพิษณุโลกได้นะครับ เป็นถนนที่สวยที่สุด หมอกหรือฝนวะแม่ ฝนนะครับ
ฝนกำลังจะมา
โอ้ย ฝน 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 สวย สวย สวย
<laughs>
วิวสวยมากแล้วนะ แม่ ทุ่งกังหัน นี่คือถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ ถนนที่ เขาจัดอันดับว่าสวยที่สุดในประเทศไทยนะ คือเส้นนี้เลยนะครับวิ่ง
อันนี้เขาบอก
สามารถวิ่งไปถึงพิษณุโลกนะครับ ถนนจะมีการทรุดนะครับ แล้วทางช่างเขา กำลังซ่อมแซมอยู่ เป็นช่วง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขากล้องมานี่ลูกมา
สวัสดีครับ
นี่เพื่อนอยู่ทางนี้ลูก
ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาค้อนะครับ
สวัสดีครับ
มาหาแม่นี่
อยู่ที่รีสอร์ทฟ้าใส
สวัสดีค่ะ
หมอกสวยนะ
บ๊ายบายเพื่อนเนี่ยเออ
นะสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆยัง
สวัสดีครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศห้องนะ
พาไปดูห้อง
ฝนเพิ่งตกหยุดไปนะครับ พอดีมาถึงฝนปล่อยๆนะครับ พอฝนไปเนี่ยสวยมากเลยเนี่ยครับ ด้านหน้าผมนะนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำ
อยู่นี่ ไปดูข้างในภายในภายในกันนะครับ
ครับ
นี่ครับ
ไปเลยครับ เดี๋ยวข้าวกล้องพาไปดูข้างใน โอเค ในห้องมีอะไรบ้างครับ
ในห้องก็มาเดินอีก
ห้องนี้นะครับ ราคา สองพันห้าร้อย นะ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ วันธรรมดาผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณ สองพัน นะครับ
ใหญ่ นี่ดิมแดะ
เตียงขนาด หก ฟุตนะครับ ภายในนี้ โอเคอยู่นะครับ ในราคา สองพันห้าร้อย นะ ผมจะพาไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำกว้างมากนะครับ มีทีวีนะ มี Wi-Fi
มี
มีแอร์นะครับ แต่ว่าอากาศนี้ไม่ต้องใช้แอร์หรอกครับ
รีโมท รีโมทก็จะมีรีโมท
โอเค ห้องค่อนข้างโปร่งมากนะครับ กระจกหน้าต่าง ล้อมรอบเลย เห็นไหม อะไรจะมีความสุขขนาดนี้ ด้านหน้า ด้านหน้าเป็นภูเขาแล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ
อาเก็บนะ
เช้านะครับ จะมีหมอกมาถึงหน้าห้องเราเลย นี่เลย บรรยากาศนะ แต่ตอนเช้าจะถ่ายให้ดูอีกที ภูเขาล้อมรอบเราเลยนะครับ วิว วิวอย่างสวยนะฮะ ผมว่าสวยอะ ครับ ใครสนใจก็แนะนำนะ ห้องกว้างขวางโอเคแหละนะครับ ในราคา สองพันห้าร้อย บาทต่อคืน
ที่เดียวกัน
ช่วงเสาร์อาทิตย์ถือว่าโอเคเลยอ่ะ
ที่อันนั้นอันนั้นก็ที่เดียวกันหมดเลยนะ
ไหนฮะ
ที่เนื้อที่ที่เวลาจองอ่ะมันเป็นเนื้อที่
โอเค วันนี้รถทยอยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์ ส่วนมากจะติดอยู่ด้านล่างนะ ผมมาเมื่อกี้ก็เจอฝน ก็อาศัยว่าเราเคยมาบ่อยก็ ใช้คำว่าค่อนข้างจะชำนาญทางนิดหนึ่ง คนที่ไม่ค่อยชำนาญทางก็อาจจะแบบต้องหยุดนะครับ บริการหมูกระทะนะ ถึงห้องเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศของระเบียงนะครับ บันไดเวลาเราขึ้นก็ขึ้นตรงนี้นะ โอ้โหแต่รีสอร์ทอันนั้นสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาให้ดู อ๋อ นั่นหนึ่งร้อยแปดสิบวิว องศาอะไรสักอย่างอ่ะ โอ้อยู่ข้างบนสวยมากเลยอ่ะ เฮ้ย รีสอร์ทนั้นสวยมากเลยนะครับ สีดำๆนั่นน่ะ นะครับ นี่เป็นเวลาห้าโมงครึ่งจะหกโมงแล้วนะ โอ้โห แบตเตอรี่จะหมดแล้วนะครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศของรีสอร์ทเขานะฮะ เดี๋ยวตอนเช้าจะพามาดูหมอก
นี่ไงตอนแรก
แบตเตอรี่จะหมดแล้ว
ตอนแรกที่เราดูไว้
ไหน
อุ่นไอรัก
โอ
สวย้ดีนะ
สวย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 
นี่อุ่นไอรักนี่นะห้องริม
อุ่นไอรักอยู่ข้างล่างนะครับ
อืม
อยู่ด้านหน้าเลย
ไปดูได้ไหม
เอาแล้วมันไม่ว่างเหรอ
ขออนุญาตไปดูหน่อย
อ่าผมพาไปดูห้องข้างล่างนะครับอุ่นไอรักนะใครจะมามาตรงนี้นะครับพอดีผมจองไม่ได้นะ
แต่ก็สวยคนละแบบ
โอเคขึ้นไปข้างบนก่อนไหม
ลองไปดู เด็ก
กล้อง
ครับ
อ่าเดินดูด้วยนะครับ
ครับ
โอเคบรรยากาศดีมากเลยนะโอ้โหเห็นไหม
เห็นหน้าบ้านด้วยค่ะ
เห็นไอฝนไหมครับ
ลงมาถ่ายหน้าบ้านเลย
อยากให้เพื่อนๆมาดูกันเลยอ่ะอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันอ่ะ
ใช่
ราคาไม่แพงด้วยนะครับประมาณห้องละ สองพันห้าร้อย เองนะครับเสาร์อาทิตย์นะเนี่ยเต็มทุกห้องครับ แต่ว่า ผมมาถึงก่อนบางคนอาจจะติดฝนอยู่
อุ่นไอรัก ก็โอเค
อันนี้สายลุงนะครับ อันนี้ห้องสายลุง
อันนี้สายลุง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
นะ ห้องสายลุงก็โอเคเลยนะ
อันนี้อุ่น
แม่ครับเสียงอะไร
นะครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบมันจะไอ้นี่นิดนึงนะ ไม่เหมาะกับมีเด็กนะครับเพราะว่าเหมือนจะเป็นเหวนะ นะครับ เสียงจิ้งหรีดอะครับลูก
นี่อันนี้
อันนี้จะเป็นห้องอะไรนะครับ
เป็นอุ่นไอรัก
อันนี้อุ่นไอรักนะครับ
จะเป็นสองฝ้าติดกันสองห้อง
โอเค แต่ว่าโซนที่เราเลือกจะเป็นโซนอยู่ด้านบนนะเพราะจะมีเพื่อนเพื่อนสมาชิกค่อนข้างเยอะ
ไม่ตูยอท่อ
มันนะครับตรงนี้เหมาะสำหรับพวกที่อ่าลูกเพื่อนๆที่มาสังสรรค์กันเนาะ จะเหมาะเหมาะกว่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูข้างบนเลยแม่ อ่ามันจะเงียบไปนิดนึงถ้าเรามากันเป็นแค่ครอบครัวสามคนอ่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศด้านบนนะครับหอคอยนะจุด จุดชมวิวของ ของที่พักนี่นะครับ ยังสวยอ่ะ สวยไหมลูก นี่คือบรรยากาศของรีสอร์ทของฟ้าใส นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะพาไปดูหมอก แล้วจะไปพาไปดูบรรยากาศ
เปียกไหมถ้าไม่เปียกนะ
โดยรอบทั้งหมดเลยนะ นะครับโซนนี้จะเป็นโซนใหม่ของ ฟ้าใสเขานะโอ้โหรู้สึกว่าหนาวแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งนะ อากาศเย็นมาก อากาศเย็นเลยล่ะครับเดี๋ยวผมดูอุณหภูมิก่อนนะของโทรศัพท์ก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอดูอุณหภูมิโทรศัพท์ก่อนนะว่า ตอนห้าโมงครึ่งวันนี้นะครับอุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิตอนนี้นะครับเวลาดูนะ เวลา ห้าโมงครึ่งนะอุณหภูมิยี่สิบห้าองศา
ขอดูหน่อย
สุดๆไหมล่ะ
ขอดูหน่อย
ลมแรงด้วยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า ฝนมันเพิ่งตกไปเนาะนะครับ โอเคถ่ายรูปนิ่งไหม
มาตะกล้อง